ทำไมเพิ่งมาโพสต์เปิดภาพล่าสุดเตงโมถ่ายคู่ผู้จัดการบนเรือก่อนพลัดตกน้ำ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ สืบเนื่องจากกรณีที่นักแสดงสาวเเตงโม นิดาได้พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทและจมหายไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แถวสะพานพระราม 7 เมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่และกู้ภัยรีบเร่งค้นหาตัวอย่างสุดความสามารถ และณขณะนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหานานกว่า 10 ชั่วโมงแล้ว และล่าสุดในอินสตาแกรมที่มีชื่อว่า @keddybo ได้ออกมาโพสต์ภาพเเตงโมบนเรือคู่ผู้จัดการพร้อมแคปชั่นว่า ขออนุญาตโพสต์ภาพล่าสุดของเเตงโมเสื้อคลุมตัวนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้นหา โบอยู่กับผู้จัดการคือกติกที่ท่าเรือตลอดคืนจะมีการชี้แจงอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์กันเป็นจำนวนมาก อยู่กับผู้จัดการทั้งคืนแปลกใจว่าทำไมเพิ่งออกมาให้ข้อมูลงง ทำไมเพิ่งมาลงรูปล่ะคะ เพื่อนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ก็กี่ชั่วโมงแล้วคะ น่าจะบอกเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เมื่อคืนว่าใส่ชุดอะไรสีอะไรเพื่อง่ายต่อการค้นหา ฮะเพิ่งออกมาโพสต์เขาตามหาข้อมูลชุดทั้งคืนเงียบกริบ จะข้ามวันเพิ่งจะมาโพสต์เพื่อเป็นประโยชน์ในการค้นหา เพื่อนหายตั้งแต่4 ทุ่มเที่ยงคืนทำไมเพิ่งมาโพสต์ล่ะคะ งงไหมเรางงค่ะ ทำไมเพิ่งออกมาโพสต์ล่ะคะ เขาตามหาข้อมูลตั้งแต่เมื่อคืน เขาทวิตกันจนเดือด เพื่ออยากได้ข้อมูลของเเตงโมว่าใส่ชุดอะไรสีอะไร เพื่อให้คนที่อยู่ริมแม่น้ำเขาอาจจะเจอหรือพบเห็น ทำไมเพิ่งปล่อยให้มันผ่านมาขนาดนี้หรอคะ ชีวิตคนทั้งคน อยู่ท่าเรือตลอดทั้งคืน แล้วตอนเช้ามืดไปไหนคะ ได้ข่าวว่าไม่ได้ไปแจ้งความด้วย อยู่ด้วยตลอดคืนแต่อยากทราบว่าคนอื่นๆที่อยู่ในเรือหายไปไหนกันหมด